ศิลปะและธรรมชาติคืออะไร ถ้าพูดแบบง่ายๆ ศิลปะหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างสรรค์เพื่อถ่ายทอดอารมณ์ความคิดความรู้สึก ส่วนธรรมชาติเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ศิลปะและธรรมชาติเนี่ยมีความสัมพันธ์เป็นอย่างมาก นอกจากธรรมชาติจะให้ประโยชน์ปัจจัยสี่แก่มนุษย์แล้ว ธรรมชาติยังคงเป็นอาหารทางใจให้มนุษย์ ใช้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ ให้ความงดงามความรื่นรมย์และความสงบสุขได้อีกด้วย และที่นี่ La A Natu มีทั้งสองสิ่งนี้ที่ผสมผสานเข้ากันได้อย่างลงตัว มีความเรียบง่ายแบบธรรมชาติ แต่ก็ยังคงความเอกลักษณ์แบบพื้นถิ่นเอาไว้
สวัสดีค่ะครีม Creamii Waffle นะคะ ตอนนี้นะคะครีมวาร์ปมาอยู่ที่ La A Natu ก็คือที่เนี่ยจะเป็นที่พักสไตล์บาหลีที่อยู่กลางทุ่งนา แถมที่เนี่ยอยู่ติดทะเลด้วยทุกคน คือแบบงงมากว่าแบบมีด้วยหรอว่าอยู่ทุ่งนาแล้วก็ติดทะเล คือไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ ที่นี่นะคะอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่อำเภอสามร้อยยอดนะคะปาไม่รอช้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีสอร์ทกันเลยดีกว่าค่ะ
และห้องที่ครีมพักในครั้งนี้คือห้องแบบ Tropical Village มีชื่อห้องว่าห้องข้าวตอกนะคะ บ้านพักเนี่ยจะเป็นสไตล์เรือนใต้ถุนสูงแบบลาวโซ่ง ซึ่งโซนที่พักเนี้ยมันจะอยู่บริเวณนาข้าวนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองชั้นได้แก่ชั้นบนกับชั้นล่าง คือด้านล่างเนี่ยก็จะมีห้องนั่งเล่นแบบติดแอร์ มีเตียงแคร่ไม้ให้นอนเล่นด้านนอก แล้วก็ยังมีห้องน้ำด้านล่างที่มีอ่างแช่น้ำให้เราได้นอนแช่และดูวิวทุ่งนาไปด้วยนะคะ ส่วนชั้นบนนะคะจะแบ่งออกเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำ ซึ่งสองส่วนนี้มันจะแยกส่วนกันนะคะ การตกแต่งภายในห้องเนี่ยจะตกแต่งไปด้วยสไตล์ไม้ผสมปูนเปลือย ทำให้รู้สึกว่ามีความโมเดิร์นผสมไทยพื้นถิ่นเอาไว้นะคะ
Morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะนี่ตื่นเช้ามาชมพระอาทิตย์ขึ้นคือสวยมากเลยอยู่ริมทะเล เฮ้ยแล้วแบบช่วงนี้คือคนน้อยมากนะคะ คือแทบจะเรียกว่ามีครีมกับพี่นิดแค่สองคนเท่านั้นคือแบบ <gasps> รู้สึก private มาก <laughs> เดี๋ยวเราชมพระอาทิตย์เสร็จแล้วเดี๋ยวครีมจะพาทุกคนไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำข้างบนกันค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น afternoon tea set นะคะ ก็ช่วงเนี้ยมันจะมีตอนบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะทานที่ห้องรับทานอาหารหรือว่าจะเอามาทานที่สระว่ายน้ำแล้วก็ลอยน้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะเรามาแช่อ่างน้ำกันคือแบบฟินมากเลยทุกคนคือมันสนุกเพราะว่าแบบตีฟองในอ่างน้ำนะคะ คืออันเนี้ยมันไม่ได้ใช้บาธบอมนะคะ เราใช้สบู่เหลวจากของที่โรงแรมมีให้นะคะ คือสามารถเอาสบู่เหลวแล้วก็เปิดน้ำอ่ะแล้วก็ใส่ฟองตีได้เลยคือแบบ อย่างนี้เลยทุกคนสนุกมาก <laughs> ดูดิ เป็นปุยเมฆเลยอ่ะ ก็ตลอดระยะเวลาที่พักที่นี่นะคะ รู้สึกว่าชอบเพราะว่าที่เนี่ยคือได้เหมือนแบบมาสัมผัสธรรมชาติจริงๆ แล้วก็ feel เหมือนได้ไปเที่ยวบาหลีนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปบาหลีจริงๆ เออ แต่ว่าโดยส่วนตัวก็คิดว่าที่เนี่ยยังมีกิจกรรมอะไรให้ทำน้อย ซึ่งก็อาจจะเหมาะกับคนที่ต้องการมาพักผ่อนจริงๆนะคะ ก็ถ้าใครมาเนี่ยสามารถแบบหาหนังสือหรือว่าหากิจกรรมอะไรมาทำเล่นกับเพื่อนคนรักอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ จะได้ใกล้ชิดกับคนที่เรารักไปด้วยนะคะ ป่าเดี๋ยวเราไปทานข้าวเย็นกันดีกว่าค่ะ ภายในโรงแรมนะคะ ก็มีมุมถ่ายรูปให้เยอะมากนะคะ อย่างเช่นสะพานบนนี้นะคะ ก็ตรงจุดเนี้ยมันจะเป็นจุดที่เชื่อมไปกับตรงห้องอาหารนะคะ คือคนนอกที่ไม่ได้เข้ามาพักก็สามารถมาทานอาหารที่นี่ได้เลย ก็คือข้ามสะพานมาใช่ไหมคะ ก็เข้ามาสู่ในห้องอาหารชั้นที่สองได้เลยค่ะ ที่พักที่นี่นะคะจริงๆคือเขามีหลายไทยมากเลยนะคะ ทั้งแบบติดโซนกลางทุ่งนาข้าวหรือว่าจะโซนแบบติดฟรอนต์หน้าทะเลแบบนี้นะคะ ก็คือมีหมดเลยแล้วก็จะมีแบบเป็นห้องพักที่มีสระว่ายน้ำในตัวก็มีคือมีหลากหลายรูปแบบมากเพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบแล้วก็ตามงบประมาณของตัวเองได้เลยค่ะ
เพราะศิลปะและธรรมชาติคือความสมดุลของกันและกัน ลองมาสัมผัสธรรมชาติและค้นหาศิลปะในมุมมองของคุณได้แล้ววันนี้ ที่ลาเอนาตู แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ